ปารีส เมืองในฝันของใครหลายคน เมืองแห่งแสงสีและแฟชั่นระดับโลก แต่ถ้าคุณลองก้าวเท้าลงไปในรถไฟใต้ดินที่นั่น สิ่งที่คุณจะได้รับอาจไม่ใช่ความโรแมนติก แต่เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ ความวุ่นวาย และความรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลา แต่ตัดภาพมาที่กรุงเทพมหานคร บนรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ที่คนไทยคุ้นเคย สำหรับเรามันคือเรื่องปกติ แต่สำหรับชาวต่างชาติจากทั่วโลก สิ่งที่พวกเขาเจอที่นี่ มันคือความมหัศจรรย์ที่ปารีส ไคโร หรือแม้แต่นิวยอร์กก็ให้ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่รถไฟ แต่มันคือห้องสมุดลอยฟ้าชัดๆ นี่คือคำอุทานจากยูทูบเบอร์ชื่อดัง เมื่อเขาได้สัมผัสรถไฟฟ้าไทยครั้งแรก อะไรที่ทำให้พวกเขาถึงกับตัวหด และรู้สึกเกรงใจจนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวแรงปล้าง ทำไมคนไทยถึงสร้างมาตรฐานที่ทั่วโลกต้องยอมสยบได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก สิบห้า เรื่องจริงสุดอึ้ง ที่ทำให้ชาวต่างชาติต้องกราบหัวใจคนไทยบนรถไฟฟ้า และทำไมคลิปวิดีโอ reaction ของชาวต่างชาติหลายคน ถึงกลายเป็นไวรัลที่ทำให้คนยุโรปต้องหันมามอง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จะทำให้คุณมองรถไฟฟ้าที่คุณขึ้นอยู่ทุกวัน เปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มนักเรียนแลกเปลี่ยนจากไคโร ประเทศอียิปต์ เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร สำหรับพวกเขาที่เติบโตมาในเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความโกลาหล รถติด และเสียงแตรที่ดังสนั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะในบ้านเกิดของพวกเขา เปรียบเสมือนสนามรบย่อมๆ ในไคโร การขึ้นรถเมล์หรือรถไฟ หมายถึงการตะโกนคุยกัน การเบียดเสียด และเสียงหัวเราะที่ดังลั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะนั่นคือวิถีชีวิตที่แสดงถึงพลังและความสนุกสนาน ดังนั้นเมื่อกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก้าวเท้าเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ครั้งแรก พวกเขาก็พกพานิสัยเดิมมาด้วย พวกเขาคุยกันอย่างออกรส สนทนาด้วยเสียงอันดังตามสไตล์คนอาหรับ โดยไม่ได้สังเกตเลยว่าบรรยากาศรอบข้างในขบวนรถไฟที่พวกเขากำลังจะก้าวเข้าไป นั่นมันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง วินาทีที่ประตูรถไฟฟ้าเปิดออก และพวกเขาก้าวเข้าไปข้างใน เสียงบทสนทนาที่เคยดังลั่น กลับค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นความเงียบที่น่าขนลุกสำหรับพวกเขา ไม่ใช่เพราะมีคนมาสั่งให้เงียบ แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต อะไรคือสิ่งที่ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่คึกคะนองที่สุด ถึงกับตัวหยุดกึกเหมือนถูกแช่แข็ง ลองจินตนาการดูนะครับ คุณเพิ่งเดินออกมาจากอากาศที่ร้อนระอุของกรุงเทพ เสียงแตรรถ และความวุ่นวายบนท้องถนน แต่ทันทีที่ก้าวเข้าไปในขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส สิ่งแรกที่ปะทะหน้าคุณไม่ใช่แค่แอร์เย็นฉ่ำ แต่มันคือความเงียบครับ กลุ่มนักเรียนอียิปต์กลุ่มนี้ยืนอึ้งไปครู่หนึ่ง พวกเขามองไปรอบๆขบวนรถที่มีคนอยู่เกือบเต็มพื้นที่ แต่สิ่งที่น่าเชื่อคือไม่มีเสียงพูดคุยกันเลยสักนิด ในไคโร การจะคุยกันบนรถไฟ คุณต้องตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ และเสียงคนรอบข้าง แต่ที่นี่ ในกรุงเทพ ทุกคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง บางคนก้มหน้าดูโทรทัศน์ บางคนใส่หูฟัง และบางคนก็นั่งเหม่อลอยไปนอกหน้าต่างอย่างสงบ นี่มันไม่ใช่รถไฟ แต่มันคือห้องสมุดลอยฟ้าชัดๆ หนึ่งในนั้นกระซิบกับเพื่อนเบาๆ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าพูดเสียงดังออกมา เขาจะกลายเป็นตัวประหลาดทันที ความเงียบนี้ไม่ได้เกิดจากกฎหมายที่ระบุว่าห้ามพูด แต่เป็นกฎทางสังคมที่คนไทยปฏิบัติร่วมกันโดยไม่ต้องมีใครบอก มันคือความเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่นที่ฝังรากลึกอยู่ในนิสัย พวกเขาสังเกตเห็นว่า แม้แต่เพื่อนที่มาด้วยกันสองคน ก็ยังเลือกที่จะกระซิบหรือสื่อสารกันผ่านสายตา มากกว่าการใช้เสียงดังลั่นขบวน เหมือนที่พวกเขาเคยทำเป็นปกติที่บ้านเกิด วินาทีนั้นเองที่กลุ่มวัยรุ่นอียิปต์เริ่มรู้สึกตัวเล็กลง พวกเขาเริ่มตระหนักว่าความเจริญของเมืองอาจวัดได้จากตึกสูง แต่ความเจริญของพลเมืองวัดได้จากความสงบในพื้นที่สาธารณะแบบนี้แหละครับ
แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ในสถานีถัดไป จะทำให้พวกเขาเข้าใจคำว่าเกรงใจของคนไทยได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ในภาษาไทยมีคำหนึ่งคำที่อธิบายยากที่สุดสำหรับชาวต่างชาติ แต่มันคือคำที่ทรงพลังที่สุดบนรถไฟฟ้าบ้านเรา นั่นคือคำว่า เกรงใจครับ กลุ่มนักเรียนอียิปต์เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่มากกว่าแค่ความเงียบ พวกเขาเห็นผู้ชายร่างใหญ่ยอมขยับตัวเพื่อให้คนข้างๆ นั่งสบายขึ้น เห็นวัยรุ่นรีบเก็บกระเป๋ามาวางบนตักทันทีที่เห็นคนเริ่มหนาตา เพื่อไม่ให้เกะกะทางเดิน ทุกการกระทำดูลื่นไหลและนุ่มนวลราวกับมีการเตรียมกันมา หนึ่งในนักเรียนกลุ่มนั้นเล่าในภายหลังว่า ในเมืองของผมเราจะสู้เพื่อพื้นที่ของเรา ใครเสียงดังกว่าคนนั้นชนะ แต่ที่ไทย คนที่ดูเท่ที่สุด คือคนที่ทำตัวให้รบกวนคนอื่นน้อยที่สุด นี่คือจุดที่ culture shock กลายเป็น life lesson ครับ ความเกรงใจไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือการให้เกียรติหรือ respect พื้นที่สาธารณะ กลุ่มเพื่อนที่เคยหัวเราะลั่นจึงเริ่มปรับตัวลง พวกเขาลดระดับเสียงลงจนเกือบเป็นเสียงกระซิบ ไม่ใช่เพราะอึดอัด แต่เพราะพวกเขารู้สึกว่าการทำตัวเด่นหรือส่งเสียงดังในที่แห่งนี้ มันคือการทำลายความงดงามทางมารยาทที่คนไทยร่วมกันรักษาไว้ พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า บนรถไฟฟ้าสายนี้ หน้าตาหรือฐานะอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่า คุณมีความเกรงใจต่อคนรอบข้างมากแค่ไหน แต่นอกจากเรื่องมารยาทแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นกฎเหล็กที่ทำให้ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวตะวันตกถึงกับต้องอ้าปากค้าง เมื่อพวกเขาเปรียบเทียบกับบ้านเกิดของตัวเอง สิ่งนั้นคืออะไรครับ หลังจากทริปวันนั้นกลุ่มนักเรียนอียิปต์ได้โพสต์วิดีโอสั้นๆ ลงบนโซเชียลมีเดียของพวกเขา วิดีโอที่ไม่ได้โชว์ตึกราฟ้า หรือวัดวาอารามที่สวยงาม แต่เป็นวิดีโอที่ถ่ายความเงียบในรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมข้อความที่แปลเป็นไทยว่า ที่นี่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าการให้เกียรติคนอื่นเริ่มจากการเงียบเสียงของตัวเอง เชื่อไหมครับ วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วในกลุ่มเพื่อนและชาวเน็ตอียิปต์ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความตกใจ นี่มันรถไฟฟ้าจริง ๆ เหรอ ทำไมมันดูสงบเหมือนอยู่ในโบสถ์แบบนั้น บางคนถึงกับตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของตัวเองในบ้านเกิด หนึ่งในกลุ่มนักเรียนบอกว่า ตอนแรกพวกผมรู้สึกอายครับ ที่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น แต่ความรู้สึกอายนั้นเปลี่ยนเป็นความประทับใจ เพราะไม่มีคนไทยคนไหนเดินมาดุด่าพวกผมเลย แต่พวกเขาใช้ความนิ่งและระเบียบเป็นครูสอนพวกผมแทน นี่แหละครับ คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ของจริง มันไม่ใช่การบังคับ แต่มันคือการทำให้คนอื่นอยากจะทำตาม เพราะเห็นถึงความงดงามของมัน แต่เรื่องราวความมหัศจรรย์ของรถไฟฟ้าไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่คนเอเชียหรือตะวันออกกลางเท่านั้น เพราะเมื่อคลิปนี้หลุดไปถึงสายตาของชาวฝรั่งเศส ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นตำรับของความศิวิไลซ์ปฏิกิริยาของพวกเขากลับรุนแรงยิ่งกว่าอีก ชาวปารีสที่ขึ้นชื่อว่าเอาใจยากที่สุดในโลก จะรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นรถไฟฟ้าไทย และทำไมพวกเขาถึงบอกว่า ปารีสควรมาดูงานที่กรุงเทพ เราเดินทางออกจากไคโรมาครึ่งค่อนโลก มุ่งหน้าสู่มหานครที่ใครๆก็บอกว่าเป็นศูนย์กลางของความศิวิไลซ์ปารีส ประเทศฝรั่งเศสครับ ที่นี่คือเมืองแห่งแฟชั่น ศิลปะและประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ แต่รู้ไหมครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ชาวปารีสบ่นกันอุบ และถือเป็นจุดด่างพร้อยของเมืองมาอย่างยาวนาน นั่นคือระบบรถไฟใต้ดิน หรือปารีสเมโทรที่มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปี สำหรับชาวฝรั่งเศส รถไฟใต้ดินคือความทรมานที่เลี่ยงไม่ได้ ทั้งกลิ่นอับ ความสกปรก และที่น่ากลัวที่สุดคือมิจฉาชีพที่จ้องจะเล่นงานคุณทุกฝีก้าว แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อคลิปวิดีโอระบบรถไฟฟ้าของประเทศไทยถูกแชร์ไปในกลุ่มคอมมูนิตี้ชาวฝรั่งเศส สิ่งที่เกิดขึ้นคือความโกลาหลทางความคิดครับ มีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งโพสต์ลงใน X หรือ Twitter ว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ และตอนนี้ฉันกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในรถไฟฟ้าปารีส ข้อความนี้ถูกรีทวีตไปนับหมื่นครั้ง พร้อมกับคำถามที่แทงใจดำคนยุโรปว่าทำไมประเทศที่เราเคยคิดว่ากำลังพัฒนา ถึงมีระบบขนส่งที่ล้ำสมัยและสะอาดกว่าเราถึง สิบ เท่า การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความใหม่หรือเก่า แต่มันคือเรื่องของความชีวิตที่คนไทยได้รับจนเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับชาวปารีสมันคือความหรูหราที่พวกเขาทำได้แค่ฝันถึง และประเด็นแรกที่ทำเอาชาวฝรั่งเศสถึงกับช็อกจนพูดไม่ออก เมื่อเห็นภาพภายในสถานีของไทย ดูราวกับว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดอยู่ตลอดเวลา แทบไม่ปล่อยให้คราบสกปรกเกาะติดได้นาน อะไรคือสิ่งที่ทำให้พื้นสถานี บี ที เอส เงาวับจนสะท้อนหน้าคนได้ขนาดนั้น และทำไมปารีสถึงทำไม่ได้
ลองถามชาวปารีสดูสิครับว่าคำนิยามของรถไฟใต้ดินในหัวพวกเขาคืออะไร คำตอบส่วนใหญ่คือ กลิ่นปัสสาวะ รอยพ่นสเปรย์ตามกำแพง และพื้นที่มีคราบเหนียวเหนอะหนะจนไม่กล้ามอง แต่เมื่อชาวฝรั่งเศสคนเดิมก้าวเท้าเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพ สิ่งแรกที่ทำให้เขาต้องหยุดกึกแล้วก้มมองพื้นก็คือ ความเงาครับ นี่พวกเขามีคนแอบมาขัดพื้นทุกๆ ห้า นาทีหรือเปล่า ชาวต่างชาติคนหนึ่งตั้งคำถามในคลิปไวรัล พื้นสถานี บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ของไทย สะอาดจนแทบจะสะท้อนหน้าคนได้ และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ คุณจะแทบไม่ได้กลิ่นไม่พึงประสงค์เลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมไทยถึงทำได้ เคล็ดลับไม่ใช่แค่เครื่องจักรครับ แต่มันคือกฎเหล็กที่คนไทยปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนเป็นนิสัย นั่นคือการห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าไปในระบบรถไฟฟ้าอย่างเด็ดขาด สำหรับชาวฝรั่งเศสหรือชาวอเมริกัน การนั่งกินเบอร์เกอร์หรือจิบกาแฟบนรถไฟคือเรื่องปกติ แต่ที่ไทยแค่คุณถือแก้วชานมไข่มุกที่ปิดฝาสนิท คุณก็อาจจะถูกพี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เดินมาสะกิดเบาๆ เพื่อขอให้คุณเก็บลงกระเป๋า หรือห้ามถือนำเข้าข้างใน ตอนแรกชาวต่างชาติอาจจะรู้สึกว่ามันเคร่งครัดเกินไปไหม แต่พอพวกเขาเห็นผลลัพธ์ว่ามันแลกมาด้วยความสะอาดระดับพรีเมียมขนาดนี้ ทุกคนถึงกับต้องยกนิ้วให้ และกลับมาตั้งคำถามว่าทำไมที่บ้านฉันถึงทำแบบนี้ไม่ได้บ้าง ความสะอาดนี้เป็นเพียงแค่เปลือกนอกครับ เพราะสิ่งที่ลึกกว่านั้น และทำเอาคนยุโรปถึงกับอึ้งจนตัวชา คือสิ่งที่อยู่บนพื้นสถานี ลูกศรพยากรณ์ที่คนไทยใช้ควบคุมฝูงชนได้อย่างน่าอัศจรรย์ คนไทยจัดการกับความวุ่นวายในช่วงเร่งด่วน ด้วยสัญลักษณ์เพียงไม่กี่อันได้อย่างไร ลองนึกภาพสถานีรถไฟใต้ดินในปารีสหรือนิวยอร์กในช่วงเวลาเร่งด่วนสิครับ มันคือสงครามชัดๆ ทุกคนจ้องจะเบียด ทุกคนจ้องจะแทรก ใครแรงเยอะกว่าคนนั้นได้ไปก่อน การพุ่งตัวเข้าหาประตูรถไฟทันทีที่มันเปิดออก คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคนเมืองที่นั่น แต่สำหรับชาวต่างชาติที่มาเยือนไทย พวกเขาต้องยืนงง เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนชานชาลา บี ที เอส บนพื้นจะมีลูกศรสีเหลืองขนาบข้างประตูรถไฟ และสิ่งที่คนไทยทำคือการยืน